โดยก่อนประกอบพิธีกรรม คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ได้รวมใจสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยความพร้อมเพรียง ด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะศักดิ์สิทธิ์ รวมทั้งได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญพิเศษ ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอธิษฐานจิตปิดแผ่นทองธรรมจักร โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว เมตตาเป็นประธานสงฆ์ ส่วนพลตำรวจเอกวราสิทธิ์พรเลิศ และครอบครัว เป็นประธานนำกล่าวคำถวายธรรมจักร บูชาธรรมเนื่องในโอกาส อายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นหลวงพ่อทัตตชีโวปิดแผ่นทองธรรมจักร ตามด้วยคณะสงฆ์สี่รูป ได้แปะแผ่นทอง ส่วนคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญ ก็ได้แปะแผ่นทองตามลำดับครบทุกท่าน ก่อนที่หลวงพ่อทัตตชีโวจะได้เขียนแผ่นจารึกมงคลนาม เป็นปฐมฤกษ์ พร้อมทั้งอธิษฐานจิตและหย่อนแผ่นจารึกในกล่อง ต่อด้วยพระภิกษุก็ได้ทำพิธีหย่อนแผ่นจารึกในกล่องตามลำดับ ซึ่งพิธีได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ณ ห้องปฏิบัติธรรมอาสมบัณฑิตวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ในส่วนของคณะสงฆ์ที่เข้าร่วมประกอบพิธีกรรมในวันนั้น อาทิ พระวิเทศภาวนาธรรม รองประธานภาคพื้นอเมริกาและภาคพื้นยุโรป เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบาวาเรีย พระวิเทศธรรมาภรณ์ ประธานมูลนิธิธรรมกาย ผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ พระครูภาวนาพุทธิธรรม เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบูโรส พระครูวินัยทรรณภพ โชติลาโภ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอน ทั้งนี้วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ จะจัดพิธีผูกพัทธสีมา ประดิษฐานลูกนิมิตมหาสมบัติสถาปนาอุโบสถ บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วัดพระธรรมกายลอนดอน โทร บวก สี่สี่ หนึ่งสี่แปดสาม สี่เจ็ดห้า เจ็ดห้าเจ็ด หรือ บวก สี่สี่ เจ็ดเก้าแปดสี่ เจ็ดแปดแปด เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือที่อุบาสิกาดวงกมลโพแก้ว ที่ ไลน์ ไอ ดี พี โอ เค เอ อี ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ
วันนี้ก็มาร่วมประกอบพิธีปิดทองยอดธรรมจักรเพื่อไปประกอบพิธีประดิษฐานลูกนิมิต และการผูกพัทธสีมาโบสถ์หลังแรกในเกาะอังกฤษของหมู่คณะวัดพระธรรมกาย ซึ่ง ในฐานของยอดธรรมจักรนี้ก็จะมีพื้นที่ในการประดิษฐานแผ่นจารึกสำหรับผู้มีบุญทั้งที่เกาะอังกฤษทั้งที่ยุโรปและก็ทั่วโลกที่จะมาร่วมในการสนับสนุนและก็ประดิษฐาน สถาปนาอุโบสถหลังแรกในเกาะอังกฤษของหมู่คณะของพวกเราทุกคน โดยความสำคัญของอุโบสถนี้ก็จะได้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมสังฆกรรมของคณะสงฆ์ทั้งการอุปสมบท กุลบุตรทั้งหลายเพื่อศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้ง ทำสังฆกรรมของคณะสงฆ์เช่นการลงโบสถ์ทบทวนศีล ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ แห่งการขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนา ขับเคลื่อนธรรมจักรของพระพุทธศาสนาให้กว้างไกลออกไป ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลก ยังสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลกด้วยการแนะนำให้ทุกคนได้เข้าถึงสันติสุขภายใน และศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอเชิญชวน ผู้มีบุญทั่วโลกนะ มาร่วมกันสถาปนาอุโบสถหลังแรกในเกาะอังกฤษของหมู่คณะเรา โดยสามารถจารึกชื่อได้ในแผ่นจารึกเพื่อเป็นส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญเป็นประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในการสถาปนาอุโบสถในครั้งนี้
เมื่อเราได้เอาธรรมจักรเนี่ยนะไปเผยแผ่ให้กับชาวท้องถิ่นหรือชาวอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสได้บรรลุธรรมเหมือนกับเรานี่แหละที่เราอยู่ประเทศไทยเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าธรรมจักรคืออะไรแล้วเราก็ได้ปฏิบัติตามแล้วได้ปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก็ได้ สวดนะธรรมจักรได้ปฏิบัตินะชาวท้องถิ่นที่นั่นก็จะได้ทำตาม ศาสนาพุทธของเราเนี่ยก็จะได้ยั่งยืนนะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะในประเทศอินเดียหรือว่าในโซนเอเชีย พุทธศาสนาเนี่ยก็จะได้ไปปักหลักอยู่ที่ประเทศสหราชอาณาจักรนะ ธรรมจักรนี้ก็จะได้ไปปักหลักอยู่ที่นั่นและได้ไปจะขยายตัวพุทธศาสนาให้กับชาวท้องถิ่นที่นั่น ได้ประพฤติปฏิบัติแล้วก็สามารถที่จะได้เข้านิพพานนะตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะไปร่วมบุญกันนะที่วัดพระธรรมกายลอนดอนในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือก็ปีนี้นี่เองนะอีกประมาณ สอง เดือนนะหรือว่าถ้าท่านใดที่ไม่ได้ไปก็ขอเชิญชวนนะร่วมบุญได้นะ